สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน วันอังคารเนาะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกคนเราไปดูวันที่สองก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องคะว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ ทุกคนลาวสามัคคีเข้าติดต่อกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ วันแล้วนะคะ ทุกคนวันที่สามก็เพลาๆหน่อยนะคะ ทุกคนคะจะให้เด่นสี่และเก้ามา แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด เด่นแยกมาสี่นะคะ ทุกคนคู่ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ใจไม่ได้จับให้พี่น้องคะมาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ เลขเด่นประจำวันเข้าไหมมาสองพี่น้องมาเจ็ดค่ะทุกคนสองหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับลาวสามัคคีวันที่สองเนาะค่ะ ทีนี้เรามาลุ้นต่อนะคะ ทุกคนวันที่สามวันที่สามใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบให้ผ่านได้เลยนะคะสำหรับตัวเด่นวันที่สามนะคะ จากที่ใจคำนวณได้ใจได้เด่นอยู่ที่เจ็ดและสี่เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ คู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและคู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเขามีหลุดทุกมือนะพี่น้องมาดูค่ะเจ็ดนะคะเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะสี่ค่ะพี่น้องสี่แปด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่สามนะคะทุกท่านคะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะ พี่น้องมือนี้ใจมักสี่แปดแปดสี่นะคะพี่น้องคะถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเผื่อชอบนะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามหวยวันอังคารใจไม่ค่อยเข้านะคะทุกคน เอฟ ซี ก็เพลาๆลงบ้างนะคะวันอังคารทุกหุ้นเลยพี่น้องมาดูค่ะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะเจ็ดกับสี่เป็นเจ็ดสามเจ็ดแปดนะคะทุกคน สี่ค่ะสี่สามสี่แปดจับให้อยู่นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ